สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การบวก เรื่องตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนและ ศูนย์ ก่อนอื่นนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบ ถึงหน้า ยี่สิบสี่ ครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยครับ กุ๊กไก่ขายผลไม้ได้เงิน สี่พันห้าร้อยห้า บาท ขายผักได้เงิน สามพันสองร้อยสิบสี่ บาท กุ๊กไก่ขายผลไม้และผักทั้งหมดได้เงินกี่บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์เขาถามว่ากุ๊กไก่ขายผลไม้และผักได้เงินทั้งหมดกี่บาท แสดงว่าเราจะเอามาทำอะไรกันครับ บวกหรือลบครับ ผลไม้และผักได้เงินทั้งหมด แสดงว่าเราจะเอามารวมกันนะครับนักเรียน อ่า แสดงว่าเป็นการบวกแน่นอนนะครับ กำหนดให้สี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่กุ๊กไก่ได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นสี่เหลี่ยมเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะครับ วันนี้เราจะหาตัวไม่ทราบค่านะครับ ก็คือหาจำนวนเงินที่กุ๊กไก่จะต้องได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ มาดูประโยคสัญลักษณ์ครับ ประโยคสัญลักษณ์ สี่พันห้าร้อยห้า บวกด้วย สามพันสองร้อยสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาหาค่ากันเลยนะครับ มาดูวิธีทำนะครับ สี่พันห้าร้อยห้า บวก สามพันสองร้อยสิบสี่ นะครับ ขั้นตอนการบวกขั้นแรกนะครับ เราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยไปนะครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะครับ จำง่ายๆว่าบวกจากหลักที่อยู่ด้านขวานะครับ ไปหาหลักที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อ่า ด้านขวา หลักแรกก็คือหลักหน่วยนะครับ มาเริ่มกันเลย ห้าบวกสี่ เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ เก้า นะครับ ศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ห้าบวกสอง เท่ากับ เจ็ด สี่บวกสาม เท่ากับ เจ็ด นะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับ ก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นะครับ กุ๊กไก่ขายผักและผลไม้ได้เงินรวมกัน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เขียนเป็นเลขไทยได้แบบนี้ครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ง่ายๆนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน และ ศูนย์ มาดูจุดประสงค์นะครับ บวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไม่มีการทดนะครับ ข้อนี้จะไม่มีการทดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูสักหนึ่งข้อนะครับ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เริ่มจากบวกหลักหน่วยก่อนนะครับ แปดบวกหนึ่งได้ เก้า นะครับ สองบวกหกได้ แปด นะครับ ห้าบวกสี่ได้ เก้า นะครับ ห้าบวกหนึ่งได้ หก คำตอบก็คือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ข้ออื่นๆนักเรียนลองทำเองนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะครับ ข้อห้า ข้อหก มีแค่สองจำนวนนะครับ ไม่ยากนะครับ มานักเรียนมาดูข้อเจ็ดนะครับ มีสามจำนวนเลยเขาให้เราบวกกันนะครับ ขั้นแรกนักเรียนจะต้องบวก สองจำนวนแรกก่อนนะครับ บวกกันนะครับ จำนวนนี้บวกกับจำนวนนี้ได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น สองบวกสี่เท่ากับหก เห็นไหมครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด สามบวกสองเท่ากับ ห้านะครับ สองจำนวนแรกบวกกันได้ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ จากนั้นเอา สองจำนวนนี้มาบวกกันอีกทีหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ใส่ตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ยากนะครับ ส่วนข้อแปดนะครับ จะไม่ทำเหมือนข้อเจ็ดนะครับ จะไม่บวกกันทีละสองจำนวนนะครับ ข้อนี้จะบวกกันสามจำนวนเลยนะครับ อย่างเช่น นักเรียนมาดูจำนวนแรกก่อนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง บวกด้วย สี่พันสองร้อยสาม บวกด้วย สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะบวกทีเดียวสามจำนวนเลยนะครับ อย่างเช่น สอง บวก สอง บวก สาม ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้ห้านะครับ บวกอีกหนึ่งเป็นหกนะครับ อ่า บวกทีเดียวสามจำนวนแบบนี้เลยนะครับ สี่บวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ ได้สี่บวกห้าเป็น เก้านะครับ อ่า ครูบวกให้ดูสองหลักนะครับ หลักอื่นๆนักเรียนลองบวกเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้เป็นการบวก จำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสนนะครับ ไม่มีการทดได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีการทดนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ นักเรียนเป็นสองจำนวนบวกกันนะครับ ไม่มีทดเหมือนกันนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับ นักเรียนมาดูข้อนี้ครับ ข้อห้ายังเป็นสองจำนวนอยู่นะครับข้อหกก็สองจำนวน ข้อเจ็ด ก็เป็นสามจำนวนนะครับส่วนข้อแปดก็เป็นสามจำนวนแต่ว่าจะบวกกันทีเดียวสามจำนวนเลยเหมือนกันกับหน้าที่แล้วเลยนะครับไม่ยากนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับ นักเรียนมาดูข้อนี้ครับ บวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งหมื่น มีการทดข้อนี้จะเริ่มมีการทดแล้วนะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนสักหนึ่งข้อนะครับ นักเรียนช่วยครู บวกก่อนนะครับข้อนี้นะครับ เจ็ดบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเท่ากับสิบเอ็ดนะครับนักเรียนดูสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด เราจะเอาตัวเลขหนึ่งของหลักหน่วยมาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งตัวนี้ เราจะเอามาทดนะครับก็จะทดหนึ่งตรงนี้นะครับอ่ากรณีทดนักเรียนเขียน วงกลมไว้ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเป็นทดนะครับนักเรียน ต่อไปหลักสิบครับแปด บวกสองเป็นสิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดอีกแล้วนะครับสิบเอ็ดเรานึกไว้ในใจนะครับสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับก็ใส่หนึ่ง ทดหนึ่งนะครับวงกลมไว้ด้วยนะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกตัวทดเป็นสิบสอง นักเรียนดูสิบสองครับ ต่อไปเราจะใส่สองนะครับเอาสองมาใส่นะครับแล้วก็หนึ่งตัวนี้ไปทดนะครับ ก็ทดหนึ่งตรงนี้นะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกตัวทดเป็นห้านะครับตอนนี้เราใส่ได้เลยนะครับคำตอบก็คือ ห้าพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับนักเรียน ข้ออื่นๆนักเรียนลองทำดูนะครับไม่ยากเลยนะครับ ข้อนี้ มีสองจำนวนมีสองจำนวนไม่ยากนะครับส่วนข้อเจ็ดมีสามจำนวนนักเรียนบวกสองจำนวนแรกก่อนได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยมาบวกจำนวนที่สามต่อนะครับ ส่วนข้อแปด นักเรียนบวกทีเดียวสามจำนวนเลยเดี๋ยวครูจะทำข้อเจ็ดให้ดูนะครับ นักเรียนดูข้อเจ็ดนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามนะครับ ใส่อะไรทดอะไรครับใส่หลักหน่วยทดหลักสิบนะครับใส่สามทด หนึ่งนะครับ วงเอาไว้นะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด บวกอีกตัวทดเป็นสิบสองใส่สอง ทด หนึ่งนะครับ เก้า บวก เจ็ด เป็น สิบหก บวกตัวทดเป็น สิบเจ็ด ก็ใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง นะครับ สี่ บวก สอง เป็น หก บวกตัวทดเป็น เจ็ด อ่า ข้อนี้ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ จากนั้นเราเอา เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ มาบวกกับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ บวกแล้วเท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะครับ นักเรียน อ่า นักเรียนลองทำดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ข้อ แปด นักเรียนบวกทีเดียว สาม จำนวนเลยนะครับ อย่างเช่น ห้า บวก เจ็ด ได้ สิบสอง บวก แปด ได้ ยี่สิบ อ่า นักเรียนดู ยี่สิบ ครับ เราจะใส่อะไรครับ ใส่ ศูนย์ ทดอะไรครับ ทด สอง ตรงนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็บวกหลักต่อไปนะครับ อย่าลืมบวกกับตัวทดด้วยนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ บวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน มีการทดได้ อ่า ข้อนี้จะไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับ จำนวนจะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ มีการทดเหมือนกัน ไม่ยากนะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ข้อนี้จะเป็น สอง จำนวน สอง จำนวน ส่วนข้อ เจ็ด เป็น สาม จำนวนนะครับ ทำเหมือนข้อที่ผ่านๆมาเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ นักเรียนมาดูข้อนี้ครับ ใช้การสลับที่ของการบวกและการเปลี่ยนกลุ่มของการบวกได้ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการบวกเนี่ยสามารถเปลี่ยนหมู่ได้นะครับ สลับที่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จำนวนแรกนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ บวกกับจุดๆๆบวกกับอะไรเอ่ยนะครับ เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดร้อยแปด นะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นักเรียนสังเกตเครื่องหมายนี้ครับ เขาบอกว่าจำนวนสองด้านนี้จะต้องเท่ากันนะครับ จะต้องเท่ากัน นักเรียนเห็นเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ เขากำหนดมาแล้วว่าสองจำนวนด้านสองด้านนี้ต้องเท่ากันนะครับ นักเรียนดูจำนวนนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้านนี้มี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ด้านนี้ก็มี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหมือนกัน แสดงว่าตอนนี้เท่ากันแล้ว แล้วบวกกับอะไรครับ ถึงจะเท่ากันกับข้างนี้ครับ แสดงว่ามันต้องเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมครับ นักเรียนมันถึงจะเท่ากันนะครับ เราก็เอาจำนวนนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อยแปด เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อยแปด นะครับ ผลบวกจึงจะออกมาเท่ากันนะครับ เราอาจจะไม่ต้องบวกจริงๆก็ได้นะครับไม่ต้องเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันจริงๆก็ได้ เราแค่สันนิษฐานว่า เลขของทั้งสองด้านเนี่ยนะครับกรณีถ้ามันบวกนะครับมันเป็นเลขเดียวกันบวกกันผลออกมาก็จะต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนดูจำนวนนี้ครับ เท่ากับอีกแล้วนะครับเขากำหนดเครื่องหมายเท่ากับให้อีกแล้ว สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับฝั่งซ้ายนะครับ บวกกับอะไรไม่รู้นะครับ จะเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ครับ บวกกับอะไรไม่รู้เหมือนกันด้านนี้นะครับทำไงมันจะเท่ากันครับนักเรียน นักเรียนก็ต้องเอาจำนวนด้านนี้นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็แล้วก็เอาจำนวนฝั่งซ้ายมาใส่ตรงนี้นะครับมันจะเท่ากันทันทีเลยนะครับบวกกันนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับข้ออื่นลองทำเหมือนข้อสองที่คุณครูทำให้ดูนะครับ ข้อนี้เขาให้หาผลบวกนะครับ นักเรียนสามารถตั้งบวกได้เลยนะครับสามจำนวนนะครับ เอาจำนวนแรกมาเขียนนะครับ เอาจำนวนนี้มาก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เอาจำนวนที่สองมานะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เอาจำนวนสุดท้ายมานะครับ สองหมื่น หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเราจะบวกทีเดียวสามจำนวนเลยนะครับอ่า คำตอบใส่ตรงนี้นะครับเรียนต้องตั้งหลักให้ตรงกันก่อนนะครับจำนวนนักเรียนสังเกตจำนวนนี้ครับจำนวนแรกกับจำนวนสุดท้ายเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นมีถึงหลักหมื่นเหมือนกันนะครับแต่จำนวนที่สองนะครับ หน่วยสิบร้อยพันมีแค่หลักพันนะครับนักเรียนต้องใส่ใส่หลักหน่วยให้ตรงกันก่อนนะครับแล้วก็เรียงมานะครับแล้วมันจะ ตรงกันโดยอัตโนมัตินะครับนักเรียนลองบวกดูนะครับ ข้อสองก็เหมือนกันเลยนะครับตั้งหลักเลขให้ตรงกันสามจำนวนนะอ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับสำหรับบทเรียนนี้บ๊ายบาย